สวัสดีครับผมชาญวิทย์ คนบ้านป่า วันนี้หลังจากปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับสวิตคอน ได้หนึ่งอาทิตย์ก็เลยแวะมาดู ก็ตามนี้เลยครับ ตอนแรกว่าเตรียมว่าจะปลูกแตงกวาปลูกราคามันไม่ดี ก็เลยกลับสู่ที่เดิม ข้าวโพดหวาน ปลูกไม่เยอะห้าไร่ ส่วนข้างบนนี้ก็ เตรียมไว้ ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสงเลี้ยงสัตว์ ก็ เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ เตรียมไว้ ลงไปบางส่วนแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จ ฝนก็ขาดช่วงก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ มันก็ทนแดดทนร้อนอยู่นะครับข้าวโพด นี่ลำไยโอ้โห แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ นะครับ มะม่วงก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือมันมันไม่มีใครมากินนะครับ ก็ให้ชาวบ้านเขามากินแล้วเขาก็มันก็มีทุกบ้านนะครับ มันก็เยอะเหมือนเดิม <laughs> เยอะเหมือนเดิม ดู เต็มเลยครับ ดูปลาที่เห็นไหมปลา ปลานี่ก็ เออ เห็นหรือเปล่าเนาะ เยอะมากมะม่วงก็เยอะมาก หล่นก็เยอะนะหล่นก็ปล่อยมันหล่นไป วันนี้ก็มีโอกาสก็ได้ เอาอาหารมาให้ ให้ปลา โอ้โห เนี่ยตัวเล็กนี่ก็ตามมาด้วยเนี่ย ชอบเล่นน้ำ จะลงก็ไม่กล้า ชมวิวนะครับ มาดูการเจริญเติบโต ต้นหอม ก็สวยงามนะครับ ปลูกไว้กิน น้ำมีตลอดปี ก็มีถั่ว มีแตงกวา แตงกวาก็จะเริ่มออกละ เริ่มมีดอกแล้ว เริ่มมีดอก นะครับ ตอนนี้ก็ฟักทอง ร้อนหรือเปล่า อ่ะอีกมุมอีกมุม มุมไกลเป็นไงมั่ง เห็นหรือเปล่า วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ